ไหนลองเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พี่ฟังหน่อย ทำไมลงทำแบบนี้
เรื่องทั้งหมด มันเป็นแบบนี้ค่ะ
เรื่องราวเกิดขึ้นในการแข่งขันการคัดเลือกชิงทุนการศึกษาที่สำคัญระหว่างจริงใจ นักเรียนม.ปลาย ผู้ได้ชื่อว่าเรียนเก่งแต่มีฐานะยากจน และลูกเกดลูกสาวนักการเมืองท้องถิ่น ผู้ได้ชื่อว่า สวย รวย และทรงอิทธิพลที่สุดในโรงเรียน
ถ้าสมมติว่าได้เป็นพี่เนี่ยบรรยากาศดี มีแอร์ทุกห้องเพื่อการศึกษาที่ดี อย่าลืมเลือกเบอร์แปดนะคะ
หนูเห็นลูกเกดเขาก็ทำไม่ดีหลายอย่างนะคะ แต่ทำไมเขาถึงมีสิทธิ์รับทุนก็ไม่รู้
หนูว่าหนูก็ไม่ผิดนะคะ ใครๆก็ทำกัน นี่หนูช่วยคนอื่นอยู่นะพี่
พี่รู้ไหม ว่าหนูอยากได้ทุนนี้มากเลยค่ะ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างอะจริงใจ
เมื่อคืนหนอไม่ค่อยได้นอนเลยอ่ะเพราะว่ามัวแต่ทำ port ที่จะส่งไปสอบชิงทุนอะ
ยังไงก็สู้ๆนะ
อืม
จริงใจฉันว่าเธออย่าส่งดีกว่า ยังไงงานเนี้ยฉันก็ชนะชัวร์
แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะส่งนะลูกเกด
จ้าจ้าฉันรู้ว่าทุกคนมีสิทธิ์ส่งแต่ฉันจะบอกให้เอาบุญนะโรงเรียนเนี้ยฉันอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้ เงินซื้อได้ทุกอย่าง ไปและไม่อยากคุยกับคนขี้แพ้
เอาจริงใจทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็กำลังเตรียมเอกสารอยู่อะแต่เราว่าเราน่าจะไม่ได้
กังวลเรื่องของลูกเกดใช่ปะอย่าไปเครียดเลยเธอทำได้อยู่แล้ว
มามาเดี๋ยวพวกเราช่วย
เอ้ยไหนดูดิ
นี่มันต้องทำตรงนี้เนี่ย ผมเห็นเขาร้องไห้ทุกวันเลยครับพี่ ผมสงสารเขาจริงๆครับ ผมไม่ไหวครับพี่ผม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
นั่นเองครับวันนี้นะฮะเราจะมาประกาศผล นักเรียนที่โชคดี นะครับ ที่จะได้รับทุนไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียครับทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
ผลการคัดเลือก อยู่ในโทรศัพท์ของทุกคนแล้ว อย่างนั้นเรามาเปิดพร้อมกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
เฮ้ยลูกเกดนี่มันชื่อเธอนี่ดีใจด้วยนะ
เฮ้ยไหนดูดิ
เฮ้ยลูกเกดได้นี่
ใครๆก็รู้ว่าลูกเกดต้องได้
จริงไหมพวกเรา
เอาเลยครับเดี๋ยว เรื่องประกาศผลก็ผ่านไปแล้วนะครับเรามาเรียนวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับรู้ไหมว่าฮาร์ดแวร์มันคืออะไร
ครูคะ
วันนี้อะไร
ขออนุญาตค่ะทำไมผลถึงมีแต่ลูกเกดล่ะคะทั้งที่จริงใจก็ส่งไปด้วยเหมือนกันค่ะ
เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วฮะ เขาประกาศผลมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลก็อยู่ในมือพวกคุณแล้วมันจบเลยครับหยุดสงสัยได้แล้ว
แต่ครูคะหนูว่ามันไม่ใช่นะคะ
ก็ผมก็ประกาศไปเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณจะได้หนา
หนูก็ไม่อยากมีปัญหาหรอกค่ะครูแต่บังเอิญหนูมีหลักฐานนะสิคะ และถ้าหลักฐานแบบนี้ล่ะคะครู
แปลกนะครับอาจารย์ผลที่อาจารย์มีเนี่ยทำไมถึงแตกต่างกับผลที่เป็นส่วนกลาง
เธอพูดอะไรของเธอ ส่วนกลางเลย
แต่ผมดูในระบบก่อนเที่ยงคืนเนี่ยมันเป็นผลของจริงใจนะครับ
ทำไมผลเป็นอย่างนี้ล่ะลูกเกดทำไมไม่เหมือนที่เธอบอกล่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็บอกมาสิมีอะไร
ฉันก็ไม่รู้
คือพ่อเขามาคือแบบ มาขอให้ผมช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมไม่ได้
พี่พี่ลองคุยกับพ่อหนูไหมเผื่อทีอะไรจะดีขึ้น
เรื่องนี้กูไม่เกี่ยวนะกูไม่รู้เรื่อง
แต่นี่เป็นระบบของอาจารย์นะครับอาจารย์จะไม่รู้ได้ไง
ใช่ใช่อาจารย์อาจารย์รู้ได้ไง เฮ้ยไม่ใช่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 ผมที่คุณคิดด้วยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดว่าทำแบบนี้ เอาไม่กลัวผลที่จะตามมา
หนูคิดว่าถ้าเราทุกคนไม่ทนต่อการทุจริตและช่วยกันเปิดโปงปัญหา ถ้าเราทุกคนช่วยกันในสังคมหนูคิดว่าสังคมเราคงจะน่าอยู่มากขึ้นนะคะพี่
ขอบใจพวกเธอทุกคนเลยนะ ที่ช่วยเราขนาดนี้อ่ะ
ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันน่ะ
โห นี่พวกเราเหมือนไขคดีอะไรสักอย่างอะเหมือนในหนังเลย โคตรเท่
ต่อไปเนี้ยทุกคนต้องเรียกเราว่า ทีมถอดรหัสขจัดโกงกันแล้ว นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงห้ามโกงห้ามมีปล่อยพลังทึบแสงด้วย
มันต้องทำแบบนี้ต่างหาก
เอ้า